สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูเอิญอีกแล้วนะคะ คุณครูบังเอิญ วงไพศาลครูเอิญค่ะ ประจำชั้นอนุบาล 3/2 โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 36 แล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องท่องแดนอาเซียนค่ะ อาเซียนหรือสมาคมประชาชาติ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เป็นการรวมตัวของ 10 ประเทศ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมความร่วมมือ ซึ่งกันและกันนะคะ ในทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และการบริหารต่างๆนะคะ ส่งเสริมสันติภาพและ ความมั่นคงในระหว่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเราไปเรียนรู้เนื้อหาต่างๆในหน่วยการเรียนรู้เรื่องท่องแดนอาเซียนกันต่อได้เลยค่ะ เนื้อหาเรื่องที่1นะคะธงอาเซียน ธงอาเซียนนะคะ เป็นธงที่มีพื้นสีน้ำเงิน มีดวงตราอาเซียนอยู่ตรงกลาง หมายถึงเสถียรภาพ สันติภาพ ความสามัคคี และพลวัตของอาเซียน สีของธงชาติจะประกอบไปด้วยสีน้ำเงิน หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ ความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งสีเหล่านี้นะคะ จะเป็นสีหลักในธงชาติของบรรดาประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมดค่ะ เนื้อหาเรื่องที่2 ตาสัญลักษณ์อาเซียน ตาสัญลักษณ์อาเซียนนะคะ เป็นรูปมัดรวงข้าวสีเหลือง บนพื้นวงกลมสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงิน รวงข้าวสีเหลือง10ต้นนะคะ จะหมายถึงความใฝ่ฝันของบรรดาสมาชิกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง10ประเทศ ให้ผูกพันกันอย่างมีมิตรภาพและเป็นหนึ่งเดียว วงกลมนะคะเป็นสัญลักษณ์ หมายถึงเอกภาพของอาเซียน ตัวอักษรคำว่าอาเซียนนะคะ มีสีน้ำเงินอยู่ใต้ภาพรวงข้าว แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันเพื่อความมั่นคง สันติภาพ เอกภพ และความก้าวหน้าของประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ เนื้อหาเรื่องที่ 3 นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้คำขวัญอาเซียนกันค่ะ คำขวัญของอาเซียนนะคะก็คือ 1 วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 ประชาคม One Vision One Identity One Community นะคะ หมายถึงการรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวของประชาชาติ ประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความหมายหลากหลาย ทั้งการนับถือศาสนา เชื้อชาติ วิถีการดำเนินชีวิต สภาพแวดล้อม และอัตลักษณ์ประจำตัว ให้มารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ เนื้อหาเรื่องที่ 4 นะคะ เพลงอาเซียน เพลงประจำอาเซียนนะคะก็คือ เพลงวิถีแห่งอาเซียนนะคะ The Asian Way ซึ่งประพันธ์โดยคุณกิตติคุณ สดประเสริฐ คุณสำเภาไตรอุดม และคุณพยอมวลัยพัชรา โดยใช้บรรเลงอย่างเป็นทางการ ในพิธีเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียน ครั้งที่ 14 ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2552 ณ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ เดี๋ยวเด็กๆเราไปฟังเพลง The Asian Way กันค่ะ เนื้อหาเรื่องที่ 5 นะคะเด็กๆ ก็คือภาษาอาเซียนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ภาษาอาเซียนคำว่าสวัสดีของแต่ละประเทศกันค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเด็กๆ มาฝึกพูดตามคุณครูเอิญเลยนะคะ เราจะเริ่มที่ประเทศพม่านะคะ ประเทศพม่านะคะ กล่าวคำสวัสดีว่า บิงกาลาบา ประเทศลาวนะคะ สบายดี ประเทศเวียดนามนะคะ ซินเจา ประเทศไทยนะคะก็คือสวัสดี ประเทศกัมพูชา ซัวสเดย์ ประเทศบรูไนนะคะ Selamat datang และประเทศมาเลเซียนะคะ ก็ Selamat datang เช่นกันค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ Kumusta ประเทศสิงคโปร์ 你好 และประเทศอินโดนีเซียนะคะก็คือ Selamat siang ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสามารถพูดคำว่าสวัสดีของแต่ละประเทศได้หรือเปล่าคะเกินก็ฝากให้เด็กๆฝึกพูดด้วยนะคะ และที่สำคัญภาษาทางการที่ใช้ในการติดต่อประสานงาน ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ก็คือภาษาอังกฤษที่เราใช้กันทั่วโลกนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะฝึกอ่านฝึกเขียนภาษาอังกฤษให้เก่งๆนะคะเกินก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เนื้อหาต่างๆ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องท่องแดนอาเซียนไปแล้วนะคะเพื่อนก็ฝากเด็กๆด้วยนะคะว่า เวลาที่เด็กๆพบเจอกับใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นชาวต่างชาติที่เป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ ก็ควรที่จะพูดจากับเขาอย่างไพเราะนะคะ เพราะว่าเราเป็นมิตรซึ่งกันและกันนะคะ เด็กๆเพื่อนก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็มาเรียนรู้ร่วมกันแค่นี้ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย